เออเออ
ตัวหนังรออยู่ใจ
อืม
นี่นะ อืม
เฒ่าอยู่อุบลนั่นนี่นั่น
โทรมาว่าอะไรประตู
โทรมาเว้า
มาถามข่าวดิ
ขอเมียละบ่เราอ่ะ
โอ้หลายคนนะถ้าเบิ่งเมียประตูนี่นะ
รุ่น
เพราะว่า
เอฟ ซี ก็รุ่นหลายคน
เออติดตามหลายได้ก่อนมันนี่
เดี๋ยวเว้า
นะ
เอากับเท่านี้แล้วอัน เว้าอัน ผู้วันว่าจะฝากเงินมาให้ชาวฉันนั่นอยู่อัน พยัง
อยู่ไสโคราชบ่ประตู
เออ
โคราชมีโคราชกับอุบลเนาะ
ผู้นี้แหละเว้านะ
โดยประตู
เราจักเบิดได้เรื่องอัน
สสันพูดว่าประตูไปเอาเมียนี่นะ
ฮู้ฮู้
พูดแล้วบอกแล้วเนาะ
ฮู้แล้ว
เห็นบ่ไปกับตัวพายตัวก้อนเห็ดเอาแท้รถบัดนี้
เนาะ เจ้าประตูนี่เอาเมียก่อนประตูให้เนาะประตูเนาะ
ใช่
ประตูนะเอาก่อนนะ
โอ้ยมันกะ แต่คอยฟ้าอัน ตู้โฮมเนี่ยกระชองเมียนี่เลยเด้บัด
<laughs> มันยังมาอีกบ่
ชองเมียเลยได้ ตู้โฮมแต่ตู้โฮมเมื่อนี่
อืม
ก็เอาบ้านปุ่งปอนี่ก็ สาวอันทองนี่ก็ เมื่อเลยเด้นี่ผู้ที่สองแล้วนี่ ผู้นี้อยู่ปากเชน
อ่ะมาลุ้นอีกคนโอ้ยหลายคนก็ลุ้นหลายคนก็เมื่อใดเด้ประตูก่อนสิได้เอาเมียมานี่
ขึ้นรถอันเมียนคนระวังสามสิบผู้จักข่อยเบิด
ฮะ
อยู่ในรถมี
เอฟซีหลายเนาะประตู
เออ
ไปเห็นก็ก็ทักเลยบ่
ไป รถอยู่ลักสองเนาะ ข่อยจ้างรถแต่ลักสองไปอันลักแปดนี่ห้าสิบพันเนาะไปฮอดหันเนาะ
โดย
ไปเขากินเหล้าอยู่พวกอัน อันช้ำล้อนะกินเหล้ากินเบียร์อยู่ในโต๊ะตามวันนี้แหละ เขาว่า ข่อยก็ย่างไปเนี่ยหยุดเขาว่า เขาอยากถามเจ้าเจ้าตู้ก้อนแม่นบ่แม่นบ่เข้ามาพี่เขาว่า
เอาเลย
เขาก็เข้าไปแล้ว บ่จักผู้นั้นเอาอันนั้นมาแน่เอาอันนี้มาแม่มา เขาบ่จักบ้านใดเขาบ่จักคนเขาจัก
จักคนบ่จักบ้าน
ใดเขาว่าโยอยู่ไกลเลยตัวเมืองเชโนแข้งสวรรค์พุ่นแหละป๊อดโทษเขาว่าเจ้าดังขนาดบ่ค่อยรู้จักเบิดคนอันนี้
อืม
เขาก็สั่งห้องอยู่ห้องกินมาแล้วก็เทิง เบียร์ก็เทิงเหล้าบ่กินนำเขามันกินแต่เบียร์
อืม
เบียร์เขา
ประตู
เบิดผู้นี้
ไปทางไหนก็มีแต่คนหูจัก
คือเบิ่งว่าห้าป่องแม่นบ่ผู้นั้นชุบมาใช่ผู้นี้ชุบมาน่ะห้องกินนั่น ปิ้งปลารส
ปิ้งปลารส
เออ ชับช่องนิ้วนี่ปิ้งปลารส
ตัวใหญ่ทำรถกันเนาะ
โอ้ยว่ามาแก้มกันอยู่นะหั่นน่ะแค่แม่นลงชิปคือพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าสิพ่อม่วนอยู่กับข่อยอยู่นะหั่น
เนาะประตู
จะมาใส่กันอยู่หั่นอยู่จุดห้าโมงไปบัดนี้โอ้ยตัวงอมือขอลาลูกกาหลานแล้ว
อืม
สิ นั่นแหละสิเข้าไปบ้านพุ่น
โดย
บ้านเมียพุ่นเข้าไปพุ่นแล้วก็ โลกช่วงชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ออกมานอนบ่นอนในเฮือนเมียน่ะเยี่ยมมึง อันเมียสิจะให้นอนหั่นแหล้วมื้อนั้นบ่บ่นอนดอก
เมียอยากให้นอนแต่ประตูบ่นอน
มัน มันบ่แม่นหยังดอกมันคือว่าชมกระปกกระเดียน่ะนะ
โอ้
บ่อยู่บ่นอนก็ดี
อยากอยู่แล้วยามมัน
สิออกไปนอนพุ่น
บ่สบายบ่บ่สบายใจบ่อยู่เลย
มันมาฮอดบ้านโป่งนี่มันบ่เฮิงได้บัดนี้จักหน่อยก็ฮอดแล้วนี่หางยามันมันฮอดมันก็สิโทรหา
ช้อนถ่ายประตูเมื่อได้เนาะผู้สาวนะ
เออก็ช็อตนั่นแหละเช่นได้ฉัน
เนาะแอวกันเมื่อได้เนาะประตู
เบิ่งมันมันถือเครื่องมันมาหลายแล้วก็จำล้อเมื่อชม
มันเครื่องมาหลายนะบ่
สามหลอกเขาเอาแผงแล้วประตู
อืม
เองในตุจานเลย
สามล้อ
เนี่ยนี่ให้เห็นทีมงานนี่แล้วคนมาช่วย
เออทีมงานและช่วย
ได้อยู่ดอก
สามหลอกจะมันแพงระดับสี่
บ่ได้
มีต่ำ
หมออันตู้โฮมมาน่ะเขาเอาแต่
มันทางดี
แสนเดียวนึงไหน
ทางดีแล้ววะนะ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว
ขี้ตมยามนี่เขาขี้งอก
ตัวผู้ขายอันนั้นแหละผู้อันภาครถนั่นแหละเราจนรู้จักกันกับข่อยเนี่ย
อืม
และเมื่อจักเมื่อใดแหละเราจะเฮ็ดให้เฮ็ดไปอันของนิยมนั่นเราขายเครื่องอยู่ด้านนาเท่านั้นเราให้เฮ็ดไปให้เราเราจะได้นิยม
เออ
เราผู้จักกันกับเฮาเด้
ตื่นเต้นได้เนาะประตู
อันใด
เห็นเมีย
ตื่นเต้นแต่ว่าตัวที่ว่ายังบ่ทันเห็นอันนี้เลยติงามแล้วประตูเนาะออก
จักงามขี้ไล่กับบ่
งามได้งาม
ก็เห็นแล้วหมู่เจ้าก็เข้าไปเบิ่ง
มันนี่ก็เห็นแล้วประตู
มันเชื่องบ่ได้ดอกรีบ่ได้ดอกในนาในเฮือนน่ะ
เนาะบ่กันกับว่าผู้นี้
มันบ่มีไผมีแต่มันนั่น
กันเพิ่นมาแล้วเพิ่นบ่แบบเออบ่ได้มาหาก็ได้นี่คือสิคักประตูเนาะ
อ่า
มันคือผู้อันผู้กอดบ่ได้มามีแต่ลบหน้าเนาะผู้นั้นนะ
นั่นแหละจังหวะ
อืมเอ้ารุ่นอีกรุ่นเพราะว่ามีแต่ประตูรุ่นนี่ทีมงานนั่นก็รุ่นกันติ
อยู่คิวรถที่ประตูบัดนี้
ฮะ
ไปถ่ายอยู่คิวรถบ่บัดนี้น่ะ
เออ
เออ
ที่รถพุ่นแหละ
บ่ได้น้องๆบ่
มันฮอดอันบ้านโป่งแล้วมันก็สิเพิ่งเลยฮอดตลาด
แม่นแหละฮอดพี่แล้ว
เจ้าว่าสิบสองโมงนี่เจ้าว่าฮอดมาจักแล้ว
เนาะประตูเนาะได้ประตูเครื่องของลายกันทีมงานรถหลายคันอยู่
เอ อนั่นแหละจังว่าโทรเอาเขาเบานี่แพทย์นี่แหละเขานี่แหละเจ้าแล้วไปช่วย
จ้างสามล้อพอดีเสียเงินหลายสามล้อ
ชงนี่ฟังเบิ่งมันบดมันว่าเครื่องก็บ่ได้หลายดอกมันว่าของข่อยมันก็บ่ชมสิมีดอกของแนวเขาบ่มี
เนาะประตูเนาะเออ
มีกันนะเครื่องนุ่งเครื่อง
ชิ้นไปสองชามปืนนึงมันออกนะ
ต่อไปกับบ่เงาได้เนาะประตูวันนี้มีผู้เว้าผู้คุยนำเลย
เออก็ธรรม
ธรรมดาแล้วเนาะ
มีผู้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ได้ได้สบัดนี้ประตูหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
อืม
ผู้ใดตุจานนะมาคือเงินผัวจะรถ
แม่และไผก็มันขี่รถมันเอาผัวเลยบ่
เอาเลย
เอาผัวมันตายวาง
ผู้สาวเก่าก็ได้
บ่
โมเมนพี่น้องกันบ่
ผัวมันนั่นหลาน
โอ้
หลานข่อยหลานไผ่นะนี่ก็สิว่าแม่และเอาเฮือนแน่นั่นเด้ได้มัน ทางนี้แวไปไปเฮือนมันแหละทางนี้แวมานาข่อยเด้
โอ้ทางเข้ามา
เออทางเขานาข่อยทางเขาออกไปเทียงมันนั่นเด้ใกล้ๆอันเด้เดียวเห็นอยู่เทียงอีนายนี่แม่อีเล็ดเมียบักดอน
เป็นยังไง
บักดอนน่ะลูกอีตื้อพี่น้องกันกับข่อยนี่ผัวมันหลานข่อยนะ
ถามแล้วอยู่ตอนนั้นตอน
แต่ว่ามันขับรถผู้ขับรถนี่หรือว่าลูกมัน
แล้วก็เอาแล้วแต่เจ้ายังเอาอะไรเมียแหละ
เนาะ เราเอากันแล้วเนาะผู้หญิง
รถจำไม่เด้อ
เออเซล
แซว
ผู้สาว
แต่รถมา
เซลผู้สาวหุ่นโอ้ผู้สาวกัน
ผู้สาวเซลประตูมาดิ
เออเดี๋ยวเบิ่งรถยันรถตำไม่เนาะ
คนแต่แนวที่นี่เนาะ
เป็นเรื่องได้ไหน
อ่า
ก็เลยเอิ้นมาบ่
ผู้มานั่งเยี่ยงกับมีเดี๋ยวนี้
เออชนใจระบาพี่ว่ะ
แล้วตัวจานเนาะ
เนี่ยผู้ชาว
ผู้มานั่งเยี่ยงกับมีเดี๋ยวนี้ผม
ถามว่าบ่ได้ผัวเขาได้ท้องลูก
บ่มียา
ย่าเลย
แล้วผู้เดียวได้ประตูลูกเพิ่นน่ะ
เออเพิ่น
ผู้เดียว
ถามว่าผัวแล้วยังว่ะลูกได้ได้บ่ได้ช่องคนว่ะ
ลูกผู้ชายผู้หนึงสิบปีแล้วลูก
อันนี้ไดเออ
เพิ่นไม่ได้สองคนผู้เดียว
ได้ช่องคนมันมันก็ว่านะ
สูงเนาะ
ผัวนำบ่มีเดี๋ยวนี้จับผัวไปใส่
ก็เราได้
แม่นเอาบักเวียนบ่เฮ็ดผัวนะ
เอาเลย
บ่แม่นบ่ไปใส่
เล่านั่นเลยเหรอว่าคุณชื่อเวียนน่ะ
ตายเลย
ตายแล้วว่า
ตายแล้ว
ตายไปเลยน่ะ
ไม่ตายจะโดนเต็มแล้ว
เวียน
ตายแล้วเวียน
เวียนอยู่นี่นะหัวค่ำนี่ก็สิมือมัดมืออยู่วัด
เบาทุนดูบ่
จ้า
เบาทุนนั่นเห็นบ่อยู่ในเฮือนน่ะ
บ่
บ่เห็น
นอกนาบ่
เอ่อออกหน้าบ่
ไปนำเพิ่นได้ไหม
เบาทุนออกหน้าบ่เออเพิ่นประจำอยู่เบาแล่ไปใช้คนนี่นะ
สนุกบาชิแหล่ไปใช้สนุก
อันไปวิละ
ไปเวียกเลย
ไปเลย
แม่แม่
เออจะไปจังบ่มามื้อนี้เนาะ
คือว่าพักสิบสี่มื้อแล้วบ่
ผักกวิทย์แต่เด้
เบิดเลยเป็นบ่
เบิดกำหนดแล้วแล้วไปไหม
โอ้ ย
ประตูได้เมียเพิ่นเมื่อบัดนี้เนาะอันไปเฮ็ดเวียกเบาแหล่เพิ่นก็ได้
บ่ตอนแรกเพิ่นสิโทรหาประตูเอง
อืมบ่เห็นเราโทรหา
ให้ยินดีน้ำเด้ที่ได้เมียมาล่ะ
เพิ่นจะโทรหาเจ้าตอนแรกพอเพิ่นฮู้ว่าเจ้าเยอะ
เมียชุดท้ายเด้อบัดนี้เด้อ
เมียชุดท้าย
ประตู
ท้ายได้
ว่างของเมียผู้นี้มาสิบ่หลักเมื่ออีกเนาะ
อันใด
ผู้สิมานี่นะอย่าว่าได้ค่าดองค่าหยังแล้วมาอยู่พอคือซื่อนะ
แล้ว
เนาะ
เชิงกระดองบ่แล้วมาไว้ไว้ปันยังไปบ่แม่นว่าไปเชิงกระดองไปชื่อของ
ไปซื้อ
แต่ละคนน่ะค่อยไปชื่อเอาเลย
อืม
บ่ได้กินดองเลย
เออ
กินงัวกินควายกินนั่นกินนี่บ่ได้กินบัดเอาเงินให้ละมานำโลด
จบเลยนะ
อันนี้เห็นแต่แล้วเงินให้ละมามันหลัง
ไปเพิ่นไม่ถูก
สิได้ฉันชื่อแล้วแหละน้ำพ่อน้ำแม่น้ำ
อืม
ลูกน้ำตาเขาเจ้านั่น
โหดอลี
มาน้ำหลังบัด
จะสะเอาคนเลย
สบาย
เขาจะจ้างเจ้า
ถึงผู้ง่ายก็ง่ายนะประตูเนาะเอาเมียนี่เนาะ
ง่ายเบิดทุกคนบ่แม่นแต่ผู้นี้ได้
คือคนเลยเนาะ
ตู้โฮมน่ะก็ไปนอนคืนนึง
เออ
ไปฮอดคือมื้อนี้แม่นบ่ข่อยว่าจะเอามาบื้อน่ะข่อยจะว่าจะเอามาเราว่าโอ๊ยบ่ได้เราว่าเว้าน้ำอ้ายน้ำน้องน้ำเฒ่าน้ำแก่ก่อน
อืม
บ่ได้จดบันทึกบันทึกเว้านำสิเมื่อรถเราว่าตื่นเมื่อเช้ามาแล้วก็เราก็เตรียมเอาเครื่องเอาหยังก็มาพากันมา
อืม
โอ้บ่โอ้จะบ่
ใครอยู่มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ ฝนบ่ตกมื้อนี้ใครอยู่มื้อนี้ มาถึงช่วงฝนตกลิ้นนี่สิยากนำทางแล้วเนาะ
งามบัดยังมื้อนี้ นี่แหละ
มันใหญ่จังน้อยแล้วเมื่อมันเปิดใจเด้อทางหาเด็กเจ้าเด้อ
ตุจาน
ดีแต่ว่ามาเจอประตูอยู่นี่ก่อน
เนี่ยผู้ที่เช้านี่เอ้าบัดนี้ชุดท้ายบัดนี้ยา
สุดท้ายท้ายสุดแม่นบ่
ท้ายสุด
ตุจาน มาถ้าว่าอยู่น้ำกันได้อีกบ่ดนได้อยากสิชุดอีกอยู่บ่
ย่าได้
ยาวเลยบ่
คันผู้นี้อันนั้นละบ่บ่อยู่แล้วมันย่าโลด
โอ้
อย่าเลย
จะได้ก็แม่นย่าเนาะ
ย่า
อืม
ย่าที่ที่หาแต่คนมาอยู่ในเฮือนน่ะ
อืม
พ่อกันไผสิเบิ่งเฮือนเบิ่งนาเบิ่งนั่นนี่น่ะเราเข้าหลังเฮือนน่ะ
ชื่อหยังบ่
ลูกชายแล้วลูกชายผู้เพิ่นมาเฮ็ดนาแหละ
ย่าบัดนี้ ย่าโลดชุดท้ายโลด
วัดใส่คนนี้ประตูเนาะคนสุดท้ายเนาะ
ชุดท้าย
คันบ่ได้ก็คันบ่อยู่นำได้ก็ยาเลย
ถ้าว่าเล่าเมื่อ แต่ขาออกพรรษามานี่นั่นแปลว่าเขาเชียร์ให้เบิดขึ้นเบิด
อืมเว้ากันแล้ว
เอากันแล้วนะอันนี้เจียนลงบันทึกก็ปันผู้ละใบแหละ
ถ้าออกถ้าออกพรรษามานี้
เออแต่ข่าวพรรษามานี่เราเมื่อก่อนนี่
อ่า
แปลว่าเขาเชียร์ให้คอยห้าสิบล้าน
อ่า
อืม
แต่คอยนั้นเชียร์ให้เขาเช้าล้านแล้วนี่เช้าห้าล้าน
อ่า
คำบาทหนึ่งเลยเขาเชียร์แล้ว
ถอกครึ่งหนึงก่อน
บ้านนี้เออบ้านนี้ บ้านนี้ละถ้ามันเมื่อในกลางพรรษานี่ มานี่นะ
โดย
แต่เขาเชียร์ขึ้นให้คอยอีกห้าสิบล้านกับคำบาทหนึ่งคือเขา
โอ้ส่งคืนส่งคืน
ส่งคืน
เว้ากันเรียบร้อยใครเด้อบัดนี้เนาะ ตกลงมีใบหยังเรียบร้อยในประตูเนาะ
โดย
นี่นี่นะ
อยากเห็นตัวจริงแล้วทีมงานก็ได้ ตอนนี้
ลองคิด
บ่โดนดอกใช้สิเทนมื้อนี้แหละมื้อนี้กับอื่นประตูเนาะ
เจ้าน่ะไปฮอดหน้าคอยแล้วเนาะ
ไปฮอดแล้วผมอ่ะ
พอแพทย์นะได้
โอ้ย
เอาตอนแรกก็คิดว่าพ่อแพทย์พามันออกมาบ่แม่นเนาะเออออกมาเอง
เล่นครับคุณ
เอาบ่ได้ชวนกันบ่ซะ
บ่ไหน
อืมอ่ะประตูมาทางไหนซะนะ
มาทางห้วยเมา
ทางห้วยเมาโอ้
มาแล้วก็ เข้าไปให้เขา อันเข่งโชว์ให้ในห้านเขา
อืมแต่บ่จังว่าคิดว่าบ่ชวนกันเนาะ
จะโทษนั่นคอยประทานฮอดพี่ได้
เออ
คอยยังอยู่พ้น
ฮะ
มาพอดีเห็นเพิ่น
มานี่แหละ
คือเฮา
นั่งเล่นอยู่
เมียข่อยเพิ่นว่าโทรมาใส่ข่อยข่อยขึ้นรถเลยได้เจ้าอยู่ในไสเอาอยู่ในบ้านห้วยเมานี่แล้วออกไปรถแล้ว
รุ่นรุ่นนี้แหละ
ฮะ
เนาะตุจานเนาะ
อันใด
รุ่นนี้แล้วสิมาน่ะ
อันที่นี่นะ
<laughs> ประมาณนี้เห็นบ่
แม่ประมาณ
แม่นบ่
ประมาณนี้
นี้แล้ว
ประมาณนี้สิดอก
ประมาณนี้อะนะ
เอออันผู้ชาวนั่นบ่เออเออเออก็สิซ้ำนี้แล้ว
แม่น
อืม
เออตก
คันคันคันสองปีเนาะสิซำนี้แล้วเนาะ คือซำเฮากันเข้าทางให้เมาก็บ่เห็นเนาะบัดนี้
เออไปจดอัน สัญญากันไว้แล้วใส่สักสองปีเนาะ
อืมอืม
อันที่จริงแล้วสิบเจ็ดปีบ่อนเว้ามื้อนั้นฮะ
อืม
โอ
โอ้
ให้มัน้ผ่านกฎเกณฑ์ อ่าติดโต
เอาทุกคนเนาะ ลุ้นๆไปนำกันอีกวันนี้สิได้เห็นแล้วบัดนี้ แล้วก็เป็นคนสุดท้ายท้ายสุดการผู้นี้อยู่นำบ่ได้ก็
เออเออ
อย่าเลย
ถ้าชุดเป็นผู้นี้ล่ะ
อืม
เห็นได้ก็แม่นเบิ่งเบิ่งผู้นี้ล่ะ
อืม
อืม
คืออย่าเลยเนาะ
ก็ยังอันประกาศอยู่อันเขาว่าอัน
เรื่องนี้นะ
พ่อแพทย์ไปนี่ค่อยว่าไผสิมาคันไผอยากได้ก็มาโลดเดี๋ยวนี้นะ
อืม
มา ก็มีอยู่ผู้หนึ่งนี่อยู่บ้านอันนี้ เราก็ มื้ออื่นเราสิมาหานี่
ไผประตู
เอาสาวอัน หยังอยู่พนมพร
สิมาหาประตูนี้
สิมาหา มื้อนี้เราก็เข้ามาเชโนเรามาเช็งงวดรถลูกชายเราเราก็สิโทรหา
โอ้
แต่ว่าตัวเองไปเอาเมียก่อนแล้วเอา
มีแต่คนสิมาหาตุจานเนี่ย
เราก็บ่ว่าหยังนะเราว่ามีผู้เอาแล้วก็เอาโลดเรา
อืม
ข่อยก็บ่ได้ว่าในนั้นสิห้ามห่วงดอก ตัวเองบอกว่าข่อยน่ะมัน บ่แม่นว่าข่อยเอาป้าเจ้าได้ว่ะสมมุติว่า มันนั่น ข่อยนั่นก็มังในอันบ่มีคนในเฮือน
อืม
เออมีผู้อันนั้นก็เอาโลดเราอ่ะคือกันกับชาวอยู่เชโปนนั่นแหละ ให้ข่อยลงไปหา
อืม
ข่อยบ่ได้ไป ชาวอันนั้นน่ะ
อ่ะโอเคทุกคนเนาะจังได๋ก็ลุ้นไปนำกันอีกบัดนี้ว่า
อืม
เมียคนนี้ของตัวก่อนจะหน้าตาจะแบบใดเนาะ อ่าไว้พุ่นแหละไว้เพิ่นมาฮอดพุ่นแหละประตูประมาณสิบสองโมงหรือบ่ายโมงประตูเนาะเพิ่นสิฮอดนี่
โมงนั่นล่ะ
อืมเอาโอเคทุกคนเนาะ
คันว่าช้านั้นบ่ายโมง คันไวก็สิบสองคงมันฮอดนาป่งนี่ได้เดี๋ยวนี้
อืม อืมอืม
บ่อนปิ้งไก่นั่น แต่นาป่งมานี่มันก็ อย่างมันก็ร้อยไปลักเนาะ บ่หรือว่าสองร้อยบ่ นาป่งนี่ บ่ฮอดดอกสองร้อยร้อยปลาย ร้อยกว่า ร้อยสี่ห้าสิบลักนี่แหละคันว่าไกลแท้นี่ก็ดี
อืม
แต่ถ้าแขกนี่มีแต่เก้าสิบ
จะแข่งฮาชิโน่นี่บ่
อืม
อืม
แต่ทางแบงออกไปนี่ฮอดท่าแขกนี่เก้าสิบลักข่อยไปบ้านเมียข่อยไปบ้านนั่นกังนี่อันบ้านกังนี่เมืองตะโอยนี่ข่อยออกเก้าโมงแม่นบ่ออกแต่ตลาดเชโนนี่ฮอดพุธพอดีหกโมงเช้าฮอดบ้านเมียข่อยรถจักรได้
อืม
ข่อยไปเมื่อจำบิดน่ะข่อยไปเทื่อนึงเลยได้อันไปสิไปหาเมียข่อยนี่
ไปที่หนึ่งแล้ว
ไปเทื่อนึงแล้วไปบ่ฮอดสุดนั้น
โอ้
กลับมาไปกับน้องชายบัดบัดที่สองนี่ข่อยไปผู้เดียวมันตกลงมาแหละข่อยก็มาเลยสินะ